รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะ พี่เป็นเซ็ตผ้ายืดวุ้นเวฟแล้วเขาแต่งลูกไม้ให้แบบนี้ค่ะ เนื้อผ้าของเขานะคะ พี่ผ้ายืดวุ้นเวฟจะมีความหนานุ่มใส่สบายค่ะ ตัวนี้นะคะ ผ้าเซ็ตเนี้ย ผ้าไม่ย้วยค่ะ พี่และผ้าซักไม่ต้องรีดด้วย ผ้าซักไม่ต้องรีดใส่ได้ยาวๆคุ้มๆเลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวเสื้อก่อนพี่ เสื้อของเขานะคะ พี่จะแต่งลูกไม้ตรงนี้นะคะ พี่ซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีจะไม่มีซับตรงบ่านะงานเป็นคอกลมนะคะ ลูกไม้เกรดพรีเมียมเนื้อไม่ขากไอเนื้อไม่เนื้อไม่สากลูกค้าเนื้อไม่สากเนื้อไม่คันค่ะ พี่แล้วก็แขนเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ก็เป็นแบบนี้นะ พี่ยับนิดนึงนะคะ บอกก่อนนะเราแกะออกมาจากซองนะซักก็สวยเหมือนเดิม ด้านหลังจะเป็นผ้ายืดวุ้นเวฟนะคะ พี่ผ้าเทพตัวเดิมเลยใส่ยาวๆคุ้มๆด้านหลังของเขาจะไม่มีซับในนะคะ พี่และชุดนี้พี่ผ้าไม่ต้องรีดซักตากใส่ทรงสวยเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้เสื้อก่อนลูกค้าเสื้ออกหน้าผ้าเสื้อห้าสิบนิ้วนะคะ พี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะคะชายเสื้อเขาจะเป็นเหมือนระบายระบายแบบนี้นะพี่เสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบความยาวเสื้อยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะเป็น free size มีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำว่าอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะใส่สวยค่ะจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะทรงเขาสวยมากๆเลยแล้วผ้าเขาทิ้งตัวเสื้อว่าสวยแล้วเดี๋ยวดูทรงกางเกงนะ พี่ดูทรงกางเกงนะกางเกงเอวก่อนยืดสามสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบจ้ะความยาวกางเกงนะพี่สามสิบเก้านิ้วทรงสวยมากๆตัวนี้นะสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายค่ะและกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะพี่จัดให้ทั้งเซตแบบนี้นะบอกเลยคุ้มสุดๆเลยเซตนี้ให้พิเศษเลยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะเซตนี้นะพี่เอาไปแค่สองเจ็ดเก้าพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะพี่ขึ้นมาให้ด้วยนะเวลาพี่จะสั่งย้อนหลังนะคะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเซตสีเทานะพี่เข้าเซตเลยทั้งเสื้อทั้งเกงสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทพอบอกเลยว่าคุ้มมากๆและอีกหนึ่งเซตนะคะพี่เซตนี้เก็บได้เก็บเลยเซตสีดำนะคะพี่ให้โปรพิเศษเลยค่ะพี่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายนะพี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้เซตสองชิ้นให้พี่ทั้งเสื้อทั้งเกงเลยนะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้าเสื้อห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อกางเกงเอวก่อนยืดค่ะพี่สามสิบสองยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วบอกเลยว่าเป็นเซ็ตที่สวยมากๆซักตากเนื้อสวยเลยนะคะอันนี้มันยับนิดนึงเพราะมันเป็นของใหม่ที่แกะมาจากซองนะเวลาพี่ซักตากผ้าก็สวยเหมือนเดิมค่ะจัดให้เลยทั้งเซตแบบนี้สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเทานะคะและอีกหนึ่งเซตค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเทาตรงนี้พี่ขอโทษค่ะเซตนี้จะเป็นเซตสีดำนะคะพี่มีสองสีนะเซตสีดำและเซตสีเทาค่ะพี่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้า